แล้วก็ปึ๊บ
กูไม่เข้าใจว่ะ
แพ้เหรอ
เกมไปเธอ
ยำมัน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 ยา เดี๋ยวพี่อยากเล่นไม้
อืม
แต่
อ่ะขอเล่นไม้วินหนึ่งได้ปะ
ได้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 ทำไมกูอุ้มไม่ติดวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วก็อย่างไรก็แล้วก็แล้ว ก็
พี่ทำไมผมอุ้มไม่ติดวะ ผมกด
อุ้มเลย
กดกดเอ่อมาโครแล้ว
อุ้ยใครเป็นไรอ่ะ
กดกดมาโครแล้วมันขึ้นอันนี้พี่ให้ผมแบบ
อุ้มแตง
กด enter อีกทีโอ้ขี้
ใช่ป่ะ
เอ้ยขอ
เกียจกด
อุ้ม
ขอขอเล่นไม้นะเปลี่ยนมีดด้วยนะ
อุ้มแตงเนี่ย
เออ
ใครเล่นมีดอ่ะ
เจเปลี่ยนมีดด้วยใช่ปะ
เออ
ผมผมเล่นไม่ก็ได้
เออ
เฮีย
เฮ้ย
อู้
โดนกู
กูจะโดนลมตีหัว
โอ้ยกูตายมาตั้งไหนเนี่ย
กูซ้ำ
อุ้ยหมอโอ้พี่เมาส์
หมอลำ
ล้ำอยู่ล้ำอยู่
ลั่นเกิน
อะไรวะเนี่ยกูอืดเดือดด่าจังวะ
กูหนีกูหนีกูหนี
ชุบแป้งตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
กูชุบกูชุบ
น้องมุมเลยน้อง
เออช่างมันเถอะมันเอาผมไม่ลง
ใช่ไหมน้องชายพี่
เออเห็นนะ
จริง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 แข็งจัด
มันใส่เกาะใส่เกาะใส่เกาะนั่นแหละตายเฮ้ยใส่เกาะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่กดมาโคแล้วมันไม่ได้อะพี่
เหี้ยกูโดนไม้เบี่ยงเสียงโชคไอ้เหี้ย
โอ้ยเจมันใส่เกาะเว้ยมันไม่อุ้มนะกูอุ้มได้ไม่อุ้ม
เออ
กดมาโคแล้วมันให้กูไปอะไรเนี่ยเออ
ว่าเจมันไม่เหมาะสำหรับสตาร์คอมมูอ่ะมันเหมาะสำหรับอาเรียบ็อกซิ่ง
เชิฟอ่า
กด Y ไม่ได้วะ
เอาพี่ทำไมมัน นี่ไม่ได้ปะ ผมแบบ ปึ๊บมันต้องไปกด enter อะไม่งั้นมันจะยืนนิ่งมันต้องทำไงเนี่ยต้องตั้งยังไงพี่
ก็เก็บเก้าแล้วก็ enter ไง
เออ เอฟ เก้า Enter
มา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 
โอ้มือมันไม่ทันเว้ยเออเออกูไม่เล่น
มือไม่ไม่ทันเหรอ นี่ไงกู
เดี๋ยวจะปีแตก
เอฟ เก้า Enter กูกระโดด
หลัง
โอ้ผมไม่ทันมันมันหลุดอะศพมันหลุดอะ
ตายหนึ่ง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 
มันหลุดเหรอ เหี้ยซวย
เออ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ้ยทำไมกูฟรีอย่างไรเฮ้ย
ฮะ
หึ
แม่งลำไหลอ่ะ
ตายหนึ่ง
เอ๊ะ
ตายสอง
พี่กลัวจริง
กูบอกเป็นบาร์ด้วย กูเตเตข้างว่ะโชคดี
อะไร เอ้ยมึงไม่ไปไหนเฮีย
แมนแมนกันได้น้องกูหน่อยบร
กูรู้อีเหี้ยแม่งเอ้ยยาก็ขึ้นจังชาเลยควย
อืม
ยัดเลยอ่ะ อุ้ยเฮียกูลืมไอ้เฮียบอกเป็นบาร์เลยสัตว์
โอ้ยอีสัตว์
ว่าแต่ว่าแต่กีเซิงกีเซิงอยู่ไอ้เหี้ย
อะไรวะกูแม่งฟรีอ่ะ
หัวมันแข็งนะว่าไอ้เหี้ยตีมันแตกเลย
หน้าบูทเมื่อกี้เนี่ยไม่น่ายัดหลังเลย
นั่นน่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ปล่อยมึงดูมึงกูเปิดเองกูเปิดเองมีดล้อหลัง
เออโอ้
เดี๋ยวดิมัน
เลยมีดอ่ะ
เปิดคู่เปิดคู่
โอเค
มีดล้อหลังนะบูทมานะ
เดี๋ยวรอด เออโอเคโอเคเอ้
ตาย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 
สวย
ยตายแล้วหนึ่ง
ตายตาย ตาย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 
เซ่เรียบร้อย
อ่ะได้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 
มาแล้วเพื่อน
แกะแกะแกะเอ้ยคนเดียวคนเดียวคนเดียวกักศพกักศพ
ไม่
เดี๋ยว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 
ยืนฟาดศพ
ไม่ รุมเลยเจรุมเลยรุมเลยน้องรุมเลยรุมเลยมามามา
ล้มแล้วไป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 
เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
รอรอรอมาชุบรอมาชุบ
ตาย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 
หมดหมดหมด
เดี๋ยวอีดอก
อุ้ย
เฮ้ยเจเอกเวลานี้ดอกใส่เขาไปเองค้างวะ
เออ
ไม่รู้อะ
มันเหมือนหมออะ
ปากขมับขมับไหม
โอเค อ่าเสร็จแล้วโทรมาได้เด้อ
ฮัลโหล test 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 เอ้ยไม่ไม่ค้างเว้ย
มึงโดนเซตหย่อเลยนะเว้ย
อืมคือ
โดนพี่เฮ้ยกูโดนกูโดนยัดช่วยหน่อย
สวยหมอ
เฮ้ย
เอ้
กู
ย
บูทไปหาใครเนี่ย
เอ้ย
จะไปเลยจะไปเลยจะออกเลยจะออกเลย
อ๋อ
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่ล้ำเหรอ
มาตี ตายตายตายปะ
ใครนอนตายอ่ะเออเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
เอ้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่
เออตาเมาลั่นจังวะ
ล้ำไปล้ำไป ชุบอยู่ชุบอยู่
ตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนชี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 ละชีละมันไม่ลื้อหรอกมั้ง
ชุบอยู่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 
อะไรมันลื้อเงี้ยตัวฟรีเลย
มันตีหัวกูแตก โอ้ห่วยเอ้ยอีก
ตัดนี่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ตัดนี่
ฟิวฟิว
ตัดนี่ อุ้ยกูตายนะ
มันลื้อว่ะไอ้เหี้ย
ไม่หรือไม่หรือโหพี่เมาอยู่
ตาเมาอยู่เว้ย
อยู่ไหนอะอยู่ในใจเสมออะ
เอากูไปเก็บถือ ปากลามอีกแล้ว
ถ้าถ้ามันเกิดอะแย่นะ
เออ
ไม่แย่ไม่ไม่แย่ไม่แย่เดี๋ยวชุบต่อ
ตายไปเหี้ย
เจมารีเลยเจ
เออ
สวยสวยอุ้มไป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  อุ้มไปอุ้มไปเออรีไป
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตีไม่ทันหรอก
รีทางไปรีทางไปรีทางไอเจก็ได้
กูโดนอีนี่อีกละ โดนไม้เบี่ยงอีกแล้วไอ้เหี้ย
สไลด์สไลด์แทงเลยจอนสไลด์แทงไปเลย
ไม่มีว่ะสไลด์หมดว่ะ bro
แทง ตาม ไม่เป็นแทง
ฮะ
จะไปเลยนะจอน จะไปเลยจอน
เอ้ยเจ็บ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 
เจ็บ bro
เอาเลยจอนเอาเลย
เอ้ย
ตี
เออมันชุบไก่ไม่ได้อ๋อชุบได้ละ
เอ้ย
นี่ไงอุ้ย
เอ้ย เอ้ย มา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 เอา
แข็งอีเวนต์นะหัวมันแข็ง
เอาจริงเอาจริงละเอาจริงละ
มันจะบูทมันจะบูทมาใส่กูนะนะ
ตัวอะไรมีผมอยู่ข้างบน
ประเทศที่นึงได้เพื่อน
เยี่ยมันมันมันไม่ตายวะ
แข็งอีตัวเนี้ย
เอ๊ะ เอ้ยหัวกูตั้งเออ
เอง อ้าวเฮียไอ้โทษทีเพื่อน
เออกูจะตายเหี้ย
แม่งลื้อไอ้เฮีย
หมอชุบใคร
อ๋อแล้วบอกจะไปอาบน้ำ
อ๋อเอาหมดแล้วเหรอ
โซอานี่ซุปไม่ติดอ่ะ
ว่าไงคะ ว่าไงคะ
โทษที bro
โซอานี่หอย
อ๋อมันบอกว่าซุปไม่ติดค่ะ
เอ้ยหมอ
เดี๋ยว
มามามาจริงละจริงละเออ
เขาหัวร้อนแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตายหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย ตายพี่กูตาย
แม่งกูเปิดปล่อยขี้ขวา
โอ้กูเผื่อลำลำยาวอย่างเงี้ย
เอ้ย
ลำกีเซิงกีเซิงกี
เอ้ย เอาแล้วมันยืนแอคหาส้นตีนเลยเนี่ยอะ
ตาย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 
เออ
สวย
เออ
สวยครับสวยพี่สวยสวยพี่ลาดลาดไปลาดไปพี่ลาดไปสวยพี่สวยสวย ภาพอย่างลำเลยรถมันล่องโพด้วย
เออ
เฮ้ย
อุ้ยหมออะไรเนี่ยอยู่ข้างนอกเออ ตายตาย
กูจะบูท กูจะบูทหน่วงสักหน่อยไอ้เหี้ย
เฮียแม่งกูปิดกูปิดไปตัวหนึ่งกูนี่ไปตัวหนึ่งโอ้ยเฮียแม่งอย่างเมื่อกี้นี่ช็อตเมื่อกี้ยัง
บูท เออ
อัดลงไฮไลท์ได้อะ
ไม่ได้อะไรเลยกูตายอย่างเดียวเลยเออ
เออกูก็ไม่ได้เฮียอะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยโค้ด
เราไปเป็นตัวฟรีอะพี่เอส
โค้ดลั่นโค้ดลั่นเลยใส่โค้ดด้วย
พูดอะไรวะ
มันได้เป๊ปซี่อยู่
ไม่ทำไมนี่หมอนอนดึกจัง
กูจะไปแล้วเนี่ย
ไม่น่าทักเลยเออ
ฝนมันตกเฉยๆเนี่ยกูเลยเล่นเกมนะ
อุ้ยอีเหี้ย
เออ
กูโดนไม้บูดอนาคต
เออ
ไอ้เหี้ยกูจะ
เฮ้ยกูตีกู
เออกูโดน
ตาย
ตีตาย
กูโดนมันเบ็ดตีตายเออ
ตกกูตายกูโดนเทส
เออ เอออะไรวะ
เล่นเลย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 ไม่ต้องโชว์หรอก
อ๋อ
มัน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 บอกใช่เหรอโอ้กูเนี่ย
อ้าวกูตายเอาเหลือกูอ้าว
ฮะ
เออ
พี่เมากูได้ยินอยู่
อ่า
Five me
ช่องกูไฮไลท์เต็มช่องแล้วเนี่ย
เห็นเยอะเห็นลงเยอะ
เยสมีไฮไลท์ด้วยเหรอ
เอาแม่งไอ้เหี้ยอีดอก
มึงหนักมันด้วยมึงมึงหนักมันด้วย
เออ แม่งว่ะบร
เออเอาฮะมันบุดมันบุดกูเออ
แม่งว่ะแมนเอาแม่งดิอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไอหัวดำนี่ตึงอ่ะ
อีโมงมึงได้ไงวะ
นี่
เอออีโมกูได้ยังไงวะอีดอกเนี่ย
เออกูโดน แวบ
พี่กูตึงพี่กูตึง
เฮ้ย ตายตายตาย
แบกแบกแบกหลังหลังมา
ไป
หันหลังมา เกิดเจอเหลียวก็ช่วย
ไอพี่มันเหลือตัว
เฮ้ย
ผมด้วยนะ
หนึ่งนะเว้ย
เดี๋ยวโยกอยู่ในฟอร์
มาแม็กไปช่วย
ขวาซ้ายขวา
เฮ้ยเหี้ย บุดมันบุด
ยังจำมัน
ไป
อุ้ย
ตึงนะไอ้
มุมร้อยหมอมุมร้อย
แม่
ไอ้
เอี
งเอ้ย
หมอมุมร้อยมุมร้อยตี
ยอีฉงตึงไฟซาว
นี่ไง
สวย
นี่ไง
สวย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เจ
มันมันเกิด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 
เจลีเจลี เจลีให้หมอเล่น
อียันโอมชุบไป
โอ้
เจมาลีนี่ใกล้ๆนี่เจ
สวยสวยหมอสวยสวย
อยู่นี่ เจไม่วิ่งเจเดิน
ตายหมด
สวยสวยสวย
หมดแล้วหมดแล้ว
เว้ยไล่เจจะได้รี
หมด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 
มันจะยืดทำไมเนี่ย
เว้ย ยืน
หมดหมดหมด
ฮะ
ฮะ เมื่อพ่อมึงอะลูกอี
หมด
พูดกับเพื่อน
เขาด่าฟังเขาเขา
เหี้ย
มันเพื่อน
ด่าฟังเขา
เอ้า
ฮะ
มันมันว่ากูเล่นโง่
ใคร
พูดกับเพื่อนมัน
ไม่มันมันว่าผมเล่นโง่มัน
อ๋อ
มันมันก็มันว่าโอ้เจมันว่าพี่เล่นเออเอาเอาแม่ง
มาทีผม เอ้า ไอ้นั่นมันวิ่งไม่ได้เนี่ย
ไอเจ
ดิเอาแม่งดิมึงหนำตูดมันดิ
เจเขาหน้าเขาหลังเองมันต้องมายืนดึงเลือดศพตรงนั้นนะเห็นข้างนอกไปเยอะแยะ
ไม่คือเอางี้มันด่าเพื่อนมันแต่มึงเสนอตัวรับแทนอะ
เยี่ยติ่มแม่งเป็นอะไรบ้าง
โอ้
เออเออ
<laughs>
โอ้โห ดูมันเว้ากันเด้อ
นี่ไง
มึงโดนมันล่อด้วย
คือมันเออมันเล่นไม่เบสแล้วเว้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วเว้ย
เฮ้ย
อีเบ็ดอี
สวยสวยสวยลำไว้
อีเบ็ด
เดี๋ยว
ลำไว้
เม็ดนี่
ให้กูหน่อยเดี๋ยวให้กูหน่อย
ลำไว้รอรอเทส
วิ่ง
อุ้มอีดอกนี่อะ
อะไรสวยเพื่อนสวย
สวยสวยเพื่อนสวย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 
เจออีเสี่ยวเม็ดอีกแล้วเนี่ยอีเสี่ยวเม็ด
เออเออ
เจแข่งไว้เจแข่ง
อะไรเนี่ย
ตีบล็อกว่ะตีบล็อกว่ะตี
ไว้ดิโอ้ไอเจทำ
อะไรเนี่ย
บล็อกว่ะ
ไรอ่ะ
มันมันเลือนๆนะพี่นิ้วผมนี่ เฮ้ยจะกดอุ้มมันไปกดใส่เกาะคุย
เอา
มาดิมาดิกูบูทนะ เข้ามากู
เนี่ย
เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนหมดอ่ะ
บูทเลยแหละ
นี่ไงกูนอนตายอยู่เนี่ย
บร
จอนจอนไอจอนไอจอนแข่งไว้จอนมันจอนมันต้องรีจอนจอนแข่งไว้จอนแข่งไว้พอ
เอ่อตอนแข่งไว้จอน ตอนยื้อตอนยื้อ
เพื่อนกูอยู่ไหนหมดอ่ะ
ตาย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 
ตอนยื้อตอนยื้อเขาชุบเขาชุบเขาชุบ
มาช่วยเลยไปเล่นเล่นเลยชูเอง
ให้จอนเล่นไปก่อนเดี๋ยวให้จอนเล่นไปก่อน
จอนลำไปจอนจอนลำไปนะจอนลำไปนะรีอยู่นะ
เออ
ตายตายตาย
ตายตายตายสวยจอนสวย
เออ
ตายตาย
เขารีจองฮุนอยู่รีจองฮุนอยู่
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
มันเอาคิมจองอึน
มันมันต่อยเลยเหรอ
แม่งต่อยแต่กูไอ้เหี้ย
เออ
เทเทตัวไหนไม่ได้เลยวะ
เหี้ยมันต่อยกู
มันจะไปชุบเพื่อนมันจะไปชุบเพื่อน
เฮ้ย
จวด
เออ
หมุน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 
อ๋อบูทบูทดัก
สวยพี่ว่าตายมันตายมันตายพี่
เอ้า เฮีย
แล้วมันไม่ตาย
ปล่อยเลยปล่อยเลยมัน
ตายเป็นตัวเลยเฮีย
มันชุบมันชุบไม่ได้หรอก
รอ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 มันชุบรอมันชุบ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
อุ้ยเฮียสเซ
ขัดอยู่ขัดอยู่ขัดอยู่
ไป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 
ที่หลังอยู่ เวียงอยู่
โอ้โหมันเบี่ยงมาตั้งไกลเลยไอ้สัตว์เจน้องชายพี่พี่รู้เห็นพี่นะ เอ้ยแต่แต่น้องชายทรงทรงทรงเดิมพันเรา
ระวังเด้อ
<laughs>
ไปเล่นเดิมพันเราน้องชายโอ้
เออ
ใครนอนตายอ่ะ
มันมาจากไหน ไม่ไหวแล้วกูตั้งมาโค
กูเผลอ
เว้ยมันลำไหลเว้ยมันลำไหลเว้ย
ใหม่กัน ต้องมาโคกัน
ตาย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 
สวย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 เหลือตัวเดียวเหลือสองเหลือสองมันเกิดมันเกิดหนึ่งมันเกิดหนึ่งมันเกิดหนึ่งเว้ยมันเกิดหนึ่งเว้ย
ไปไปเล่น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  เล่นเล่น
อุ้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไปรีเพื่อนมันแล้ว ผมร้อยนะมึงโดนกูไอ้ดอก
ไม่เป็นไรบรไม่เป็นไรไม่เป็นไรบร
เจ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 
มันไม่มันไม่รีเว้ยมันจะเล่นกับมึงมันจะเล่นกับมึงเพื่อน
อะไร เอาเหรอ
มันชอบกูแน่เลย
โอ้ ตั้งมาตั้งมาเคยเยอะ
จริง มันเป็นกระเทยไม่ใช่เหรอเจ้ากระเทยไหมล่ะสวย
ตาย
ยาก
เพื่อน
ตาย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 
ใช่ไหม เออกูยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ไม่ตาย
ตัวหาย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 ปล่อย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 
มุดแล้ว
มันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบ
ให้มีเล่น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 ไม้ไม้ออก
เฮ้ย ลำเลยลำเลยน้องลำกินตึง
เล่นให้พี่เล่นให้พี่เล่น
ไม้ออกเลย
กินตึงน้อง
ให้พี่เล่น
ให้มีเล่นให้มีเล่นไปให้มีเล่นไป
ลำกินตึงน้องลำกินตึงลำกินตึงสวยน้อง
สวยสวยสวย
เออ
เรียบร้อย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 
สวย ดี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 
ทำกี่สึก
<laughs>
จริงๆน้องชายจริงทรงทรงเดิมพันเราดิสุดยอดจริงๆว่ะน้องชาย
จริง
พี่ว่าเร็วทรงพี่เลย
แม่
ผมก็มึงเล่นกับผู้หญิงไอ้เหี้ย
เอออ่ะ
โอ้กระเทยครับกระเท
อ้าวอ้าว
โอ้
ยครับ
โอ้โหผู้หญิงผู้หญิงเขาไม่มีฝีมือไงจะไปเหยียด
กระเทย
เออ
มันคือผู้หญิงมัน
เพศเขาได้
เออ
เก่งนะพี่ว่าไม่ได้นะ
จริงกับผมอีกพี่เออ
ผู้หญิงมันเล่น
เขา เพศแม่แล้วเด้อ
เออมันเล่นทุกวันเลยนะเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
จริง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 
อุ้ยโอ้ไม้ลั่นไฟอีกเหรอ
อ๋ออ๋อพี่เล่นก็ไม่บอกผม
อุ้ย ตายตายตายชุบชุบชุบ
หมอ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 
โอ้ไม่ตั้งมาโคเลย
โอ้โห
ที่ร้อยเหรอ
จุบร้อยเลย
<laughs> ไม่โดนไม่โดน
เอ้ย
มันจุบมันมันมันไม่ไปได้หรอกแต่ทางนี้เนี่ยมุมร้อยละโดนบูทเด้อนั่นไง
เออ อ่าทัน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 เกิดเกิดเกิด
อ๋อผมผมติดบล็อก
ไปไป
กูดีนี่
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยก็ได้นะให้มีดให้อะไรเล่นกัน
เออ
โดนกูยัด
มีดออกเลยมีดอะมีด
ฮะ
มีดออกเลยมีดออกเลย
เฮ้ยมันเกิดหนึ่งนะมันเกิดหนึ่งนะมันเกิดหนึ่งนะ
เกิดเกิดเกิด หัวดำเกิดหัวดำเกิดมันจะไปช่วยเพื่อน มันจะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เดิน ไม่ได้
แม่แม่มึงอย่าให้มันมึงอย่าให้มันไปชุบต้องไปหัวเหลืองอะ
นี่เหี้ยกูโดนตอด
อย่าให้มันดึงศพอย่าให้มันดึงศพ
เออเออดูดูดูอีอีเสี่ยวเม็ด
ไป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  เฮ้ยบูบูไม่ได้เลยจอดขัดกูเฮียงัดคาง
อืมกูตีผิดตีสิทธิ์ผิดสูตร
ไอ้จอ
ตายตายตายเพื่อนตาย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 
ตายตายเพื่อนตาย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 เฮ้ยกูอีโบพอดีเลยนะน่ะ
สวย
ปล่อยหมอซิมนะทุนตอนนี้ปล่อยหมอซิม
เฮ้ยไหนหมออยู่ไหนอะ
กูตายเลยกูซึมเลยเนี่ย หลับแล้วเนี่ย
มันไม่มีใครชุบหมอวะ
เจ๊ให้
<laughs>
ปล่อยเลยปล่อยเลยให้ให้เจปิดเลย
เฮ้ยมันจะบูทกู
ให้เจปิดไปให้เจปิดไปให้เจปิดไป
อืม โอ้โหหัวแข็งปักเลยอ่ะไอ้เหี้ยไอ้กูจะตายเลย
สั่งกันว่าอีเคียเนี่ย
ใครจะไล่ตีก็ไล่เหอะไอ้เหี้ยกูไม่ไล่ละ
เซเซเซ
มันลำอ่ะ
ให้มีเล่นให้มีเล่นให้ไม่
แต่สอบอีโมด
กูว่ามันได้เกิด
ปิดให้ไม่ปิดไม่ปิดไปสวยสวยสวยสว
เรียบร้อย
อืม
ย
โอ
อื้ ม
เย็ด
มีผลงานแล้วเว้ย
เข้ามือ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 
ไม่
เออตั้ง
ได้ผลงานอะไรเจเจได้ผลงานไปลงไปลงช่องแล้วนะ
เออ
อืม
ช่องอะไรนะไอ้อะไรเจเจเจซุดหัดหัดเล่นอะไร
เออ ไอ้เหี้ยมาเขากูหายแคว กูต้องไปตั้งไหน เออ
มามามา
คือคือชุบได้ตรงไหนชุบนะตอนเนี้ย เออมันแค้นกูมันแค้นกูมันเห็นว่า
อุ้ยกูตายเฮีย
ตายหนึ่ง
เออชุบอยู่
ตายสอง
เอาผมไม่ลงมันเอาผมไม่ลงเลยพี่เมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบอ่า
ตายสาม
ชุบชุบอยู่ชุบอยู่
โทษโทษ
มันมัน
เฮ้ยบุดเดี๋ยวบุดให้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 ไม่ทันแล้วว่ะ แทงแม่งเลยสัตว์
ตายที่ตายที่
ลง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 
ตัวเดียวตัวเดียวไม่โบสวย
หมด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 โอ้ย
เออเดี๋ยวตั้งมาเพิ่มแป๊บนึง
โอ้ยเก็บห้าหวานเจี๊ยบ
มึงไม่กล้าคิวเลยเหรอเพื่อน
ไม่เห็นเหรอปิดทั้งปิดเองทั้งอะไรเอง
ว่าจ้า
เจ๋ย
ว่ากัน
มันเล่นชุบไงมันโล่งไงมันปิดง่ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาละเออ
ใครมีใครอะไรบ้างวะ
ตายหนึ่ง
ตาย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 ตา
อุ้ยเฮีย
ย
อุ้ยโทษพี่หมอโทษ
กูไม่ทำอะไรเลย
หมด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 
หมดหมดโอ้
อ๋อหมดแล้วเหรออ๋อ
โอ้กูไม่ได้เฉิดเลย
หนัดต่อให้ตั้งสี่
Come find me you wanna find come find me
ตัว แม่แน่
พี่เมาเวลาพี่เมาตีพี่เมากดรีตัวไวไหม
ไปเลย
พี่เมา รีไหมแบบว่าตีเสร็จแล้วรีแล้วรีตัวไวไหม
ตีเดี๋ยว
อ๋อรีให้ตัวกลับมาแข่งจะได้หัวแข่งเงี้ยเหรอ
เอเจนซี่อ่ะ ลิ
มันรียังไงวะกูยังไม่รีไม่เป็นเลย
ตีแล้วมันจะนี่
spacebar ไงที่ขวาค้าง
ทำให้ออกไม้ขึ้นมา
spacebar อุ้ยกูตายนะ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 ฮัลโหล
ได้ไหมบรูได้ไหมบรู
ไม้มันจะออกเร็วขึ้น
ตายนะตายนะ
เยอะมันเอากูมันเอากูอ่ะ
อย่าอย่ามุมร้อยจอโดดสวยชุบเลยชุบเลยเพื่อนชุบเลยชุบเลยเอ้ยเขาเล่นเขาเล่นอยู่เอ้ยเขาเล่นอยู่เอ้ยเขาเล่นอยู่เอ้ย
ใครวะเนี่ย
หลบกันหลบกันไหม
อืมอ่า
กระโดด
โอ้ย
ชุบเลยเจชุบเลย
ขอโทษหมอแม็ก
ผัวผัวมันเปล่าผัวพวกผัว
ชุบเลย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 
มันเปล่า
อยู่ชุบเยอะ
ตัวเจ ลำไปลำกี่ซึงไปมีดเออแทงแทงไป
ลำลำลำอยู่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ข่วยเอ้ยมันมันใส่ก่อนทำส้นตีนเลยวะ
แทงไปเจแทงไป ไม่ไปใส่เกาะทำไม
ผมจะปั๊มยา
น้องกู
มันจะปั๊มยาไหนไหมน้องชายกูจะปั๊มยา
อืม
เออไม่ผิดหรอกพี่ผิดเองน้อง
เออ
คือกูตายคนแรกแค่นั้นแหละ
ต้องพิมพ์มาชุบ
ทำไมน้องชายกูถึงไม่ ไม่ลองอุ้มหรือว่ามันหนักหรือไง
ไอ้มัน
มันหนักมือน้องหรือไม่อุ้มหรืออะไรก็ได้โซโล่
มันไม่เกิดนะแล้วมันไม่เกิดอ่ะ
มันยังไม่เกิดด้วยนะ
เจ
อะไรพี่อู้ตั้งมาโคอยู่เว้ย โอ้พี่รีบไปไหนเนี่ย มึงบอกว่าเนี่ยมึงรีบไปไปนอนก่อนเลยไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเอา
มันมาแล้วเจมันมาแล้ว
เออผมเป็นตัวละครลับตัวลอย
เอาเลยเอาเลย
มาเลยก็ได้
หลังไง
กูตีเลยนี่
ตัวละครลับลอยหลังเว้ย
มึงไหลแม่งดิมึงไหลหลังแม่งดิ
ไม่ไข่เขาแล้วก็แลกแล้วก็แลกอยู่น่ะ
เออกูโดน
เออทำไมใครชัดตื่นอีกอะเอ้ย เอ้ยกูทำไมกู
กูจะต้องวิ่งว่ะบร
กูหยิบอายุวุธไม่ได้
เฮ้ยกูลากกูลากมาสองตัวเว้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งนะตายหนึ่งนะเอ้ยกูตาย
ตัวแม่วิ่งตามไอ้เหี้ย
หยอกตัวลำมีเหี้ยสัตว์
เออ เออเออกูตายอีกแล้วเออเดี๋ยวตั้งตั้งมาเคิน
มันมันลงมาลำใส่กูไอ้สัส
ต้องใส่หกแล้วก็
อีห่าอีห่าเล่นตัวลำ
พี่เมาอย่าตายนะพี่อย่าตายนะพี่
อีโก้ไปสุดนะ
เนี่ย ต้องอย่างงี้ว่ะ ว่า
พี่เมาอย่าตายนะพี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลงชุบไม่ได้ในตอนเนี้ย
ปึ๊บปึ๊บโอ้ยกูมันพิ้วจริงๆเหรอนิ้วกูเนี่ย ฮะ
หลังสามตัวนั่นน่ะ
ไหวไหว กูเนี่ยฮะ
เออ
ดอกไม้ติด
หางท้องนี่มาเทศอ่ะ
บอบอผมตายเหรอ
โอ้แพ้ตายหมดละ
เออ เอ้ยพี่อย่าเพิ่งเกิดเดี๋ยวขอลองอุ้มก่อนนะฮะพี่พี่พี่มาอย่าเพิ่งเกิด ขอลองอุ้มกัน ปึ๊บปึ๊บนี่ไงกูว่าแล้วปึ๊บปึ๊บนี่ไง
นั่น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 
นิ้วมันพิ้วจัดอ่ะ
จะรอดู
จริงไงจริงอ่ะมามาเอาจริงไงเอา
อยู่จัดอยู่จัด
เป็ด
จริงนะพี่
อยู่จัดอ่ะ
โปปะปะปะไป
อยู่จัด
เอาเอามันเลยเอามันเลยเอามันเลย
มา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 เอาแม่งดิไอ้
อยู่จัด
อ่า
เหี้ยเนี่ย
โอ้กี้กูมันเล่นกูผีเผลอไอ้เหี้ย
แม่งเล่นเก่งจังวะแล้วบอกเล่นไม่เป็น
คือมันอ้วนนี่มัน
ฮะ
เออ
อ้วน
แต่มันมือโบกเลย
เออ
มาแก้ก็กูดิ
โอ้ย
กูตายนะกูตายนะ
หัวทองอีสัตว์
ตายกูตายเหมือนกันพี่เออ
แล้วหมอไม่งัดไปเลยเมื่อกี้นี่ส่วนไปเลยดิ
กูโดนเทส
กลัวอะไร
ตัวมันแข็ง
ฮัลโหลไมบลูเพื่อนอยู่ไหนไมบลู
หมอบูทบูทบูท สไลด์ดิสไลด์ตีโอ้เยี่ยมเลยตายตายเลย
เออพี่ผมพี่ดูตัวปีศาจเอ๊ะวุฒกันว่า
โดน นั่นแหละนั่นไง
เรียบร้อย
อ่อนให้มันก่อน
เกิดเกิดเกิด
มันเกิดอ่ะ
เฮ้ยมัน
ฮะ
อ่ะ
มันบูทได้ไงมันบูทใครอ่ะ
อีโมกูเลยเหรอกูไม่ทันโดนแทงเลย
กูหยิบไม้ไปเล่นได้ไหมไมบลู
โอ้จอนลีเลยวิ่งวิ่งหา
โอ้
เออ
ถ้าวิ่งลีมันถ้าเกิดมันเกิดมันเกิดได้นะมันโคตรเก่งอ่ะ
มันให้ผัวมันเล่นหรือเปล่าวะ
โอ้ยเฮ้ยกูคงทำได้กูเป็นปีศาจอะ
จริง ถ้าพี่ถ้าพี่รีถ้าพี่รีผมคนแรกพี่น่าจะได้ชนะ
เมื่อกี้บอกเขาไม่ยอมไอ้นี่ไม่ยอมตีแล้วกูโดนเฮียอะไรไม่รู้ยังไม่ทันโดนแทงเลย
ตัวปีศาจตัวปีศาจ
มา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 มันจะถอยทำเหี้ยเลยวะ
เออมันกลัวเราไงเห็นไหมมันบอกว่าไอเห็นไอเสียแลบดินไหม
นี่ เฮ้ยเฮีย
ใครพี่เหรอ
ตายคู่ตายคู่
แม่ง มันบูทมาแต่ไกลเลยอะ
ลูกกู
กูชูเองกูชูเอง
เออมันแย่งศพกู
ลงแม่งเลยสัตว์หมอ
เออสวย
อุ้ยไอ้เฮียมัน
ยื้อหน่อยยื้อมีดหน่อยยื้อมีดหน่อย
มันทิกใหม่
เยอะๆอยู่
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้นะ
มันทิกใหม่ โอเค
พลิกใหม่ใส่พี่กูเหรอ
ไปปิดเลยไปปิดเลยไปไปไปปิดตัวชุบตัวหนึ่ง
ทิกใหม่
เฮ้ยหมอหมออู้กับเตะเลย
ไปดิไปดิ
กูยืนกูยืนฟ้าศพนะกูยืนฟ้าศพนะมันมาทางนี้แน่มาทางนี้แน่กูยืนฟ้าศพอยู่
เออ ยัดยัดยัดพี่
น้องหน้าหลังดีน้อง
อุ้ยกูตี
เออ
ปล่อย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 
กูตีได้ กูกดเอฟ
ตายสองเลย
แปดทำไม
เทอยู่เทอยู่ไม่ตาย ตาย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 ชุบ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  ชุบคนเล่นคน
นี่ไง
สวยมีมีมีคนเล่นอยู่
กูเห็นไหมเห็นไหม
เออสวย
ไป
นี่ไงทับเมากูก็สุดอ่ะ มันพิ้วจริงๆอ่ะนิ้วกูเนี่ย
ว่าแท้
ปึ๊บปึ๊บเอ๊ะเอ๊ะยังไง เอ๊ะอย่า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  เอ้ย
Find me you whatever the fuck can find me เอ๊ะ
เอ้ ย ไปไปไป let's go let's go
เปิดยางโอมแป๊บ
ไม่ได้อีโมกันเลยโอ้ย
เปิดนี่ pop up pop up
ว่าเขาน่าจะว่าไอ้หุ่นทองตัวฟรีนะ
เออมันได้เวลาที่พี่จอนต้องไปเนี่ย
เอ้ยอดี ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อุ้ย ดอก
เฮ้ยเก้ย
ตายเฮ้ยไม่ตาย แต่ละกู
กูโดนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมามาเชิบมาเชิบเชิบผมมา
มาดิมึงเข้ามาดิ อันเนี่ย
อยู่ไหนวะ
เชิบเชิบเชิบเนี่ยเออ
เออ
เออกูตายโอ้เปิดสักเออเปิดยางโอมฟังดีกว่ากู
อันนี้ทรงน่าจะแดงไม่แน่นอน
มันได้เวลาที่โอมต้องไปแมงลัก
อุ้ยอีดอก
เดิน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 ก่อนจะลาได้เวลาที่โอมต้องไปก่อนสุดท้ายระวังมีดโบร
เอ้ากูฟรีจริงๆเหรอโอ้
รู้อยู่เพื่อนรู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ลำอยู่ลำอยู่
เหี้ยเหี้ยดีร้อย
ตามกี่สึงกี่สึงกี่อันตังกันตังกันตังไม่เป็นไม่เป็นล้นละ
สวย
นี่
มาตีกันจะไงว่าปิดอย่างเงี้ย หมอ
โอ้โห
เอไง ตีศพ
เอเหรอ
อีโก้ไปเลยนะหมดหมดแล้วนะเราหมดแล้วนะ
เออ
ต่อ
เราหมดแล้วอีโก้ไปเลยอีโก้ไปเลยก็ได้ไม่ต้องชุบก็ได้นะ ชุบไปเผื่อมันจะไม่รอด
โอ้ชุบชุบปีศาจขึ้นมาพี่พี่ชนะอะแค่นั้นแหละ
สวย
คือเห็นออร่าผมมันมันไม่กล้าตีพี่แล้วนะ มันวางกูเลยเว้ยกูพูดนะ
มันห้าตัวแล้วนะ
ไหวไหวไหวพี่หมอไหวพี่หมอ
ไหวไหวดับเบิลลือห้าตัวตายมันก็
เออเห็นไหมใจหนึ่ง
ปีศาจนะ
ตัวเทศ
โอ้ยโดนเทรด
ยังไงก็โดนยังไงก็โดนอยู่แล้ว
เออพี่พี่ไม่เชื่อใจใน
แจ็คกี้
ตัวทีมเลย
ไม่โอ้โหห้าหนึ่งไอ้เหี้ย
เออ
อ๋อเผื่อเขารีไง
ไม้จีอะไม้จีมึงเคยเชื่อใจไหม
เออ จริงจริง
เอ
ไมจีคือเหี้ย
จริงไหม
อ
อะไรวะ
ไม่รู้อะกูพูดตามเขา
เออ เออ
ไม่แก๊งไม่แก๊ง
เอ
เออไม้แก๊ง
เออ
อ
อะ you know
มาเอฟอะมาเอฟ
เออ
ฮะ
มาเฟนเออ
ไม้เอฟ
เออ
เออเอาเอาเอ้ยมันมันไหลกูมันไหลกูเออ
ตายตายตาย
มันมันจะช่วยเพื่อนมันจะช่วยเพื่อนแมนแมนจดจดมันจดมัน
เจ็บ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 
มันจะไปชุบเพื่อน
พีเอสพีเอสเออ
กูชุบแล้วชุบแล้ว
ตายตายหนึ่ง
ไอ้กูเล่นไม่เป็นเลยนะ
เฮ้ย
ฮะ
ไปเลยชุบเดี๋ยวปิดเองก็ได้
กูเกิดกูเกิด
จะเป็นเนื้อกูเอาชิบกัน
หมอ หมอเขาไม่ชอบอุ้มคนก่อนชุบนะเว้ย
มันไม่ตายวะ
เออ
เรียบร้อยฮะ
ตายเฮ้ย
ตาย
เลือดออกหัวไม่ตาย
ฮะมันไม่ตายวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้ตายตายเหี้ยเออเว้ยไม่ตาย
ศาสตร์เหี้ยบอกแล้ว
เออ
สัตว์เอ้ย
บอกแล้วปีศาจเบียด
คุยกูจะบ้าเลยเหี้ยเมื่อกี้เห็นไหม
เออเห็นเห็นเห็นกูเห็น
แม่งไหลไม้เลยนะเว้ยเหี้ยกู
เห็น
กูเห็น
โดนเต็มหัวเลย
เว้ย เลือดออกหัวไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวสักพักก็เลือดข้างในสมองแตกเออกูเลย <laughs>
เออ อ่าแบบ
เอ๊ะ มามามาจริงอ่ะจริงละ คุมเชิงก่อนคุมเชิงก่อน
นี่
มาไอ้ดอกผมทองไอสัตว์
นี่นี่นี่
ตาย
ขอแค่หน่อยเว้ย
เฮ้ย
นี่กู
อุ้ยกูตายกูตาย
กูจัดให้ละ
โอ้พี่เอ
เจเจนักแชร์
<laughs> โทษโทษโทษ
ใครคาเล่คาเล่แต่มันบู๊ใส่เจแน่หมอ
ใช่เหรอโอ้บูท
อืม
เออยากอยู่ยากกูอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
เห็นไหม
โอ้โห
กูแม่งเอวผิวจัดเอ้ย
เจมึงยืนนิ่งทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมันไปปล่อยศพแล้วมัน
เออ มึงใช้ มึงใช้ยาอะไรเนี่ยมึงใช้ยาสีอะไรเนี่ย
เออ
มันมันใช้สีด
มึงใช้สีแดงสิสีแดงอ่ะสีแดงอ่ะ
ยาอะไรสีแดงวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ยาชุบสีแดงอ่ะ
กูกูอยู่กูอยู่อยู่เพื่อน
ก็ใช่สีแดงนี่แหละ
กูตายเลย
กูอยู่อยู่
ำโอ้มึงเล่นเถอะ
จารินเลยจารินเลย
เออจริง
เออเนี่ยเราล่มเนี่ยเราล่มมันไม่เป็นหรอกมันไม่เป็นหรอกแม่สไลด์เป็นบูทใส่หัวเออดีไว้เพื่อนกูดีจริงๆเลย
กูยังกูเลยกูยังดีเพื่อนกูได้ กูเป็นอะไรมันก็บู๊ใส่กูตายเหมือนเดิม โอเคครับ
ครับผมครับ
เพราะมัน
ขอบคุณ
ไปฟังด้วยดิ
ว่าผม
ครับ
ครับ
กากไปเดียวั
ผมคร บ
ฟังด้วยฟังด้วย
มันไม่ต้องใช่สีแดงอะพี่ต้องใช่สีแดงเหรอ เอ ดีอ่ะ
เอาจบเลย
ไปเราไป เอ็กซ์ ดี เราไหมหรือไง
อืม
โอ้พีเอ็กดีคอมกูไปตื้มอ่ะ
เฮียให้กูเล่นไม้ให้กูเล่นไม้ก็จบแล้ว
จริงไหมพี่เอฟ
ไป เออ
รับหานอนด้วยเด็กน้อย
เออ
ไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
เอ๊บ
But I know ฉัน
ไปนอนแล้วไปนอนแล้วเว้ย
ไม่มีมนต์วิเศษเอาหมอแป๊บ
เติบ
ไปนอนแล้ว
นึงอย่าเพิ่งนอน
ทำไมอ่ะ
เอยเดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์จอให้ดูก่อนว่าเอาใส่แฟลชได้ไง
ได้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  อุ้ยมีสาวเลยหาสาวกันไปนึง
เฮ้ยมันโคตรลื่นเลยฮะอะไรนะ
ใช่ยังใช่ยังสวัสดีครับ
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวออกออก
จอนมีแฟลชไดรฟ์ด้วยเหรอวะ
ครับพี่
มีมีเสมอครับมีตลอด
ทำอะไรเนี่ย
ดูแฟนเล่นมาโลครับ
ที่ที่ขอนแก่นเขานิยมใช้เหรอไอ้แฟลชไดรฟ์
หึ
ใช่ครับ
ฮะ
ขอนกงขอนแก่นนะ
หึ
ดูแฟนเล่นบาโลครับ
เมืองยงเมืองใหญ่
เคยดูใครเล่นวาโลนะ
แฟนนะแฟน
ฮะ
หรอ
ไม่มีแฟนผมนานได้สวัสดีครับ
ครับ
แฟนเล่นเก่งหรือเปล่า
อะไรเจ
เก่งมากๆเลยเก่งแบบ
แต่แล้วนะนะ
จริงเหรอ
โอ้ยเฮียมึงกว่าจะมาแ
มากๆมาก
โอ
ล้วก็ไปนอ้น
เออ
เออ
โอ้ย
น่ะอีกเป็นอย่างเงี้ยดูดิดูทำดิ
ๆนะ
หมอเขาเขาดีมาด
เอาไม่เล่นไม่เล่นกับแฟนอ่ะ
ี
มันหลับมันหลับเว้ย
ขี้เกียจ
เอา
เขาดีมาดี
เต็มแล้วอ่ะ
หมอ
เออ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 
แล้วทำไมกูลืมตามามันไม่มีใครอยู่กูเลยวะ
ก็เกมกัน
ไปไปแล้ว
ออกเกมหมดใช่ไหมกูจะได้ไปนั่น
เดี๋ยวกูบอกแล้วเนี่ย
แอนซี
User disconnected from your channel.
ยูซีซีคะแนน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เนี่ย
ไหนทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
เจไปคนเร็วอะ
มาละมาละแชร์จอแชร์จอ
โอ้บูท เอฟ เอฟ พี เอส
อืม
เอ๊ะ
ไหนไหน
นี่มีรักนะล็อกด้วย
อ่าเข้ารูฟัสเข้ารูฟัส
ของกูด้วยไอ้เหี้ยบูทเอฟพีเอส
ของพี่เขาอันนี้ของพี่เหรอ
ใช่อ่า
ฝากรักใครไม่เป็น
เข้ารูฟัส
เจ็บช้ำและไม่ใช่ของเล่น
อ่า
นี่ไงอันนี้ของไอ้แก่บอกไงที่มันส่งให้ผมอ่ะ
ฉันไม่อยากจะเจ็บซ้ำก็ทนได้ไหมก็ไม่เข้าใจไม่ไม่ไม่เป็นไรนะเธอ
อืม เย็ด เย็ด มันใช่จอเท่าไหร่เนี่ย โอเค
จอสิบเก้านิ้ว
เย็ดเย็ด
เจ็บแทบตายสุด
มันเป็น
ขีด
อันไหน
พันแปดหรือหนึ่งพันหกร้อย
ฉันทนไม่ไหว
ไม่รู้
แล้วก็เลือก
รักฉัน
อันนี้อะไร
ยู เอส บี เลือก ยู เอส บี
เนี่ยใช่ไหม
อ่า ถูกแล้วใช่ไหม
เออสามสองกิก
แล้วก็ไปเลือกอ่า S E S S S E L E กดกดไป แล้วก็เลือกไฟล์ที่ดาวน์โหลดมา เข้าดาวน์โหลด หน้าดาวน์โหลด หน้าดาวน์โหลดยัง ใช้เลื่อนดิใช้เลื่อนดิเอออันสุดท้ายน่ะ Windows ใช่
เนี่ย
เปิด Start
เนี่ย
ฉันน่ะมันคนเหี้ยฉันดี
ใช่
ยามค่ำคืน
เนี่ย
โอเค
ฉันก็เป็นแซดบอยปล่อยฉันไปแล้ว
โอเค
อะไรเนี่ย
ก็ชื่อแบดบอย
โอเค โอเค
โอเคไหมเนี่ย
โอเค โอเค
เนี่ย
โอเค โอเค
เป็นยัง
รอมัน รอจนเสร็จอะเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวปุ๊บรีเครื่องบูตวินโดว์ใหม่จบ
มา
ใช่ไหม แล้วไอ้เมนบอร์ดผมมันเข้าไบออสไงผมเข้าไม่เป็นเนี่ย พี่เมาส์
delete เนี่ย delete ถ้า delete ก็ไม่ติดก็
มันอยู่มันอยู่ไหมเนี่ย
เอฟ สอง
ฮะ
delete ไม่ติดก็กดเอฟ
ต้องมาหัวยายา
สอง
เอฟสอง
ยา
เออกด delete ดูอ่ะ
Delete กับ เอฟสอง
แบบนี้ฉัน
อ่ะ
อะไรนะ
หวัง ใจอยู่คนเดียวจริง
Delete กับเอฟสองอ่ะ กดตัวไหนก็ได้อ่ะ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ความค้างความค้างความค้างโอ้
ขอบ